อยากรู้ไหมว่าประเทศไหนในโลกมีความสุขที่สุดในปี 2025 มาดู Top 5 ที่ทำให้ผู้คนนับล้านยิ้มกว้างกัน อันดับ 5 คือเนเธอร์แลนด์ ผู้คนมีคุณภาพชีวิตดี และสวัสดิการเข้มแข็ง อันดับ 4 สวีเดน ระบบสาธารณสุขและการศึกษาเยี่ยม ทำให้คนยิ้มได้ทุกวัน อันดับ 3 ไอซ์แลนด์ ความเชื่อมั่นในชุมชนและความตังงามของธรรมชาติทำให้ชีวิตมีความสุขจริง ๆ อันดับ 2 เดนมาร์ก ระบบสวัสดิการดีและชุมชนแน่นแฟ้นทำให้ผู้คนมีชีวิตที่มีคุณภาพ และอันดับ1ฟินแลนด์ ระบบสวัสดิการดีเยี่ยม ความเชื่อมั่นสูง และผู้คนน่ารักทำให้เป็นประเทศที่มีความสุขที่สุดในโลกต่อเนื่อง 8 ปี ส่วนประเทศไทยเราอยู่อันดับ 49 ของโลก ถึงจะไม่ติด top 20 แต่เราก็มีความสุขในแบบเราเอง ความสุขไม่ได้วัดแค่ตัวเลข มันอยู่ที่คุณค่า การมีชุมชนที่ดี และมุมมองบวกในชีวิต อย่าลืมกด subscribe และติดตามเราเพื่ออัปเดตเรื่องราวที่ทำให้คุณยิ้มได้ทุกวัน